สวัสดีครับยามเช้าครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้มายามอีแอบครับยามรอบกบนี่ครับ นี่ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับมื้อนี้สิมันบ่ครับมื้อนี้ก็ใส่หลายหม่องอยู่ครับ ใส่ในคลองน้อยๆนะครับคลองน้อย ถึงในสระหยังในหนองครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปลุ้นว่าสิได้บ่มื้อนี้สิมันบ่ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ครับไปเบิ่งหลังแรกเลยครับ ถืกบ่สิคือบ่นี่ครับ ใส่ในโค้งหน่อยๆนี่เลยครับพี่น้อง คือยังเงียบๆโอ้มีแต่น้ำเต็มเลยครับ ถืกแต่ว่านี่ครับน้ำลายปานนี้ มาเบิ่งกัน บ่ถืกอีหลีครับ น้ำเต็มรอบเลยครับ หลังแรกก็บ่มานเลยครับ ไปเบิ่งหลังนี้อีกครับ หลังนี้ครับ สิมานบ่ โอ้ เห็นอยู่ตัวพี่น้องนั่น ดำๆอยู่ข้างในเพิ่นน่ะ อืมครับ ครับ ยืนอยู่นี่ ก็มานแล้วครับ ไม้แรกครับ มาหลุดเบิ่งหลังนี้อีกครับ มาเบิ่งครับ โอ้เห็นดำอยู่ครับดำคือมืมอยู่ครับ นี่ เห็นดำดำอยู่ครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ครับ เข้าอีกครับ ครับ โอ้ว่าแต่ตัวเดียวครับนี่สองตัวตัวครับ คิดว่าตัวเดียว ตึกสองตัวครับ หมานหมานอยู่ครับ คิดว่าตัวเดียวครับพี่น้องบ่แม่น มันสองตัวครับ กลับมาเบิ่งหลังนี้อีกครับ หลังกระปุกลุก ไอ้คือบ่เห็นมี อหย่างอู้ กบหน่อยครับ โอ้สองตัวตัวนี่ มันมุดอยู่ในน้ำว่าได้บดถึกครับ นี่ สองตัวครับ มันแล้วครับสองตัว สองตัวครับ ครับมาเบิ่งหลังนี้อีกครับ หลังนี้สิมันบ่ครับ โอ้ เห็นห้อยเข่าอยู่ตัวนี้ เบิ่งครับ นี่ โอ้กบหน่อย ครับถึกกบหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้กบกระจอนหน่อยครับ อื่นกบอนุบาลด้วยนี่ อ้าตัวหน่อยแท้เนาะ กบใหญ่บ่มี ครับ ไปเบิ่งหลังทางพี่อีกครับ นี่เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ อ้ามือนี่บ่มันเลยนะครับ ใส่ อีแอบกระบดถึกครับ กบบ่มีครับน้องนี่ครับ หลังนี้มีบ่ บ่ถึกอีเลยครับ มองนี่ก็มองเหมาะแห้งพี่น้องคิดว่า มองนี่แหละสิถึกตัวใหญ่ บ่แม่นซ้ำครับ บ่มีกบครับ ทำเลเหมาะแห้งครับแถวนี้ ความหวังแถวนี้เองคิดว่าสิได้กบ ทำเลได้เหมาะแห้งครับพี่น้อง แต่กบบ่มีครับ ครับมื้อนี้ก็ยามอีแอ้บก็แล้วแหล้วครับพี่น้อง นี่มันถึกสี่ลังเท่านี้เองครับพี่น้อง ครับ ได้กบสี่ห้าตัวครับ นี่ลังนี่ก็ ถึกสองตัวครับ สองตัว ลังนี่ก็ถึกสองตัวให้กันเท่านั้น ลังสั่นกับปุกลุกครับ สองตัว นี่อันนี้ลังนี่ก็ ถึกต้นหนึ่งครับ นี่ลังนี่ก็กบหน่อยต้นหนึ่งครับพี่น้อง ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับได้กบหาตัวครับ หาประมาณเลยครับ มาใส่ความหวังอย่างว่าอย่าง อย่างแห้งครับพี่น้องน้องนี่ว่าสิเบิ่งทำเลว่างามก็มีกบลงมาเนี่ยครับป่าอ้อยนะครับ แต่มาใส่บ่มีครับ กบบ่มีอีหลีครับน้อง พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดติดตามนำเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ